ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบ้านคลอง สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลบ้านคลอง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ภูมิใจเสนอ หน่วยฤดูกาลหรรษา โดยครูนกใหญ่ สวัสดีค่ะเด็กๆ Hi kids, How are you today? วันนี้เด็กๆสบายดีกันหรือเปล่าคะ ถ้าเด็กๆสบายดีก็ตอบไปเลยว่า I am fine. I am great. I am very well. I am happy เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะในหน่วยฤดูกาลหรรษาค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะนำกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ในชื่อฤดูกาลมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เย้
ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนเฉอะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนเฉอะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน
ฤดูกาล season หมายถึง ช่วงเวลาในแต่ละปีที่อากาศเปลี่ยนแปลงไปค่ะเด็กๆ ประเทศไทยของเราค่ะเด็กๆ มีด้วยกันอยู่ 3 ฤดูค่ะเด็กๆ ฤดูที่ 1 คือ ฤดูร้อน summer จะเริ่มตั้งแต่ในช่วงเดือนมีนาคม ไปจนถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ โดยในช่วงนี้ค่ะเด็กๆ จะมีอากาศที่ร้อนนะคะ แล้วก็แห้งแล้งมากที่สุดในรอบปีของประเทศไทยเลยค่ะเด็กๆ ฤดูที่ 2 ค่ะเด็กๆ คือฤดูฝนค่ะ rainy โดยจะเริ่มนะคะตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมค่ะ ไปจนถึงกลางเดือนตุลาคมค่ะ โดยช่วงนี้นะคะจะมีฝนตกอยู่ค่ะเด็กๆ ฤดูที่ 3 ค่ะเด็กๆ คือฤดูหนาวค่ะ winter เริ่มตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมนะคะ ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ในช่วงนี้ค่ะเด็กๆ จะมีอากาศหนาวเย็นแล้วก็แห้งแล้งมากๆค่ะเด็กๆ คำศัพท์ภาษาอังกฤษน่ารู้ คำที่หนึ่งค่ะ season season แปลว่าฤดูกาล คำที่สองค่ะ summer summer แปลว่าฤดูร้อน คำที่สามค่ะ rainy rainy แปลว่าฤดูฝน และคำสุดท้ายค่ะ winter winter แปลว่าฤดูหนาวค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ